ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เริ่มเมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะมาพี่น้องวันนี้เขาก็กลับมาแก้แค้นนะแปะแล้วท่านผู้ชมนะที่ครั้งนั้นโอ้ยเห็นว่าเจ็บแสบอะ ตัวอะไรยังครับพี่น้องครับไปกันเลย มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิรอดหรือสิร่วงหรือสิอิหยังจังไดครับไม่ใช่มันก็ลงได้ครับอยู่ฮะ มาดูกันนะวันนี้เราจะแก้แค้นอาแปะสำเร็จหรือเปล่านะท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้แวะเข้ามานานแล้วตอนนั้นโอ้อาแปะโคตรเกลือตอนนั้นเลย เว้นระยะห่างนานๆซะหน่อยนี่เพิ่งกลับมาท่านผู้ชมมา ลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วงไหม หรือว่าจะร่วงวะเฮีย รู้สึกว่าแปะแม่งตอนนั้นโคตรเกลือท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงท่านผู้ชม หลังเลิกงานอีกเช่นเคยท่านผู้ชมนานๆถืออีกแล้วกู โอ้ยมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ โดนไปแล้วครับไม่แล้วฮะโอ้ยก็เลยมาเหลือใจแห้งนี้ มาดูไม้ที่สอง จะเป็นยังไงอะ ปั๊บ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 ยังถือเสืออยู่ดิ เดี๋ยวแม่โอ้ยตาย โอ้โห มา เอาใหม่นะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหัวร้อนนะอย่าเพิ่งหัวร้อน เพิ่งสองไม้เอง มาเบิง ไม่นี่กันครับ ปั๊บ นะโมพุทธายะ สวย ปั๊บไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยๆฮะนี่ไง ปึ๊บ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 สวยฮะ ไม่ขอกำไรมากนะท่านผู้ชมขอแค่อย่าขาดทุนก็พอนะ โอ้ย สวย มานี่เริ่มมาดีแล้วท่านผู้ชม มาที่สามโอ้ยบหนาทวงเลย โอ้ย มาเพิ่มเบ็ดแซงจะบาทสะพ่อล่ะ มามันกันนะมันกันนะ โอ้โหโดนเฉย ยาจกละทอดใจ มา ปั๊บปั๊บปั๊บมาดูกันที่ไม้นี้จะเป็นยังไง โป๊เข้าไปเราก็ทุ่มไปแล้วตอนนี้ ทุ่มไปแล้วตอนนี้ ปึ๊บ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  ยังถือว่าไปได้สวยฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บสวยฮะ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมฮะอีกไม่ไกลเกินเอื้อมฮะอึ๊บอึ๊บอึ๊บสวย ตัวคูณนี้มักจะได้อยู่แล้วแหละ แต่ต้องไปดูที่รอบหมุนนะ ตัวคูณเราตันไปแล้วท่านผู้ชม มาดูที่รอบหมุนกันครับผม เบรก สวย ตึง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 โอ้โหเน็ตหน่วงชิบหายแล้วกู โอ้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 ยเกือบแล้วเกือบบ่ไกลแล้ว โอ้ยเน็ตหน่วงนะท่านผู้ชม ตายแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังเลยอยู่ มันยิ่งช่องน้อยเท่าไหร่ยิ่งอยากไปตกมันช่องว่างๆเยอะแยะทำไมไม่ชอบอย่างนั้นดิ มันยิ่งช่องน้อยลงแฮงอยากไปลงอยู่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่ชมโอ้ ลุ้นใจจะขาดเลย มา ได้เลิกยามงามดีแล้ว มาจัดมาจัดมา หือกว่าจะตันให้กูได้เนี่ย เล่นแล้วจะเสียวหมดตูดเลย ต่อไปฮะเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆฮะมา มาดิครับ big win มาให้แล้วว่าไงล่ะว่าไงล่ะ big win มาแล้วโอ้โห100ได้การนะพี่น้องได้การนะ ขอแค่จ่ายตอนนี้ขอแค่จ่าย มาดู20หมุนเราจะเป็นยังไง จะ ปังหรือจะพังอย่างนั้น โอ้ยชิบหายเลย ได้หลายๆหน่อยดิเฮ้ย ไม่ขอกำไรมากเลยตอนนี้ขอแค่อย่าขาดทุนนะมีกำไรนิดหน่อยติดมือคือเราก็สมควรพอนะผู้ชม ผมขอแค่มีกำไรติดมือนิดนึงนะเนี่ยไม่ขอเยอะโอ้โหแม่งชิบหายละ หายละอย่างนั้นดอกนี้เป็นยังไงพี่น้องโอ้โหมาอีกสิมาอีก ยังไหลฮะตอนนี้ยังไหลอยู่โอ้ย ไหลไปแล้วตอนนี้โอ้โหบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วตอนนี้บ้าไปแล้วโอ้ย บ้าไปแล้วฮะโอ้โห เอาดิเอาดีดอกนี้ว่าจังใดละพี่น้อง big win ไปฮะ ไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้วไหลไปแล้วจะไปจบที่เท่าไหร่โอ้548โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยบอกพอกัน ที่สิบจังใดละพี่น้องก็ถือว่า มีกำไรนะท่านผู้ชมตอนนี้ อีก6ผลสุดท้ายคือกำไรล้วนๆนะกำไรล้วนๆขอแค่จ่ายมา ขอแค่จ่ายมาครับตอนนี้ขอแค่จ่ายมาจังสันละ10โอ้โห ก็บิ๊กบินไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ได้56 บาทแล้วใช่ไหม 4 ครั้ง 3 ครั้ง โหยขอกำไรได้ปะ โอ้ยใจกูสักรอบดิใจสักรอบดิ โอ้ยอย่าว่าหมดดิโอ้โห หัวว่าหมดแน่ๆเลย อีหลีท่านผู้ชมไว้กับใจ อ่ะจบฟรีเกมนี้เราก็ได้มาที่748 บาทจุกรูท่านผู้ชมโอ้ก็ถือว่า นี้เรากลับมาแก้แค้นสำเร็จนะท่านผู้ชมนะ ขอตัดเศษกัน ก็ถือว่าเราแก้แค้นสำเร็จนะท่านผู้ชมนะวันนี้โอ้โหอย่าแปะตอนแรกแม่งเล่นกูซะเหนื่อยเลย อ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปได้เลยนะผมนะ ด้านล่างคลิปอ่ะ ก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอขอบคุณและสวัสดีครับ